どうも皆さんสวัสดีนะคะทุกคนไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมเย้ ก็ช่วงนี้คือ ว่างแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ช่วงปิดเทอมพอดีก็ถือว่า ได้โอกาสมาจับเกมอย่างจริงจังและอัดอย่างจริงจังสักทีนะ วันนี้นะเราก็มาอยู่กับเกมเดิมเกมดีของเรานั่นก็คือ Identity V เย้ แล้วก็กลับมาก็ช่วงฮาโลวีนพอดีถือว่าเยี่ยมเลยเลยนะฮะ เพราะว่า คือแบบ เราก็ชอบไงเทศกาลนี้ชอบสุดๆไปเลยด้วย <laughs> แล้วเนี่ยก็คือสงสัยจะล้างนาจริงๆนั่นแหละนะ บน YouTube เนี่ยคือขอวอนเลยนะ YouTube นะอย่าอย่าอย่าได้แบนกันเลยนะ อย่าได้แบนกันเลย คือไม่อยากจะขุดช่องตัวเองออกมาจากหลุมลึก โอเคไหม แล้วก็วันนี้นะฮะ ไหนๆก็ไม่ได้กลับมานาน ก็เลยมีซีรีส์นะคะ พร้อมกับที่เปาเนี่ย comeback กลับมาด้วย ซึ่งซีรีส์นั้นก็คือ คือ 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 เอ็กโคทำไม เบลซัน The Series นั่นเองวู้ฮู้หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเบลซัน The Series คืออะไร อย่าเพิ่งบอกว่าเปาคิดสั้นนะ เพราะว่าเบลซันเนี่ยคือมันจะเป็นมุกไง แบบคาดไม่ถึง เฮ้ย คาดไม่ถึง อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เออ คือเปารู้เว้ยว่ามันสิ้นคิด คือไม่ต้องซ้ำเติมก็ได้ โอเค ถ้าอย่างนั้น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้ากันเลยทุกคน let's go วู้ฮู้ ทำไมวันนี้เราดูดีกว่าปกติเนาะ โอเค และเราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะคะ map นี้เป็น map โรงงานผลิตอาวุธ โอเค เราจะปล่อยจอยแล้วกันนะ สำหรับใครหลายๆคนนะที่สงสัยว่าเปาหายไปไหนนานเนาะ ก็อยากจะบอกว่าเปาเนี่ยติดเรียนสุดๆไปเลยนะคะ แบบติดสุดๆไปเลยด้วย คือแทบไม่มีเวลาว่างเลยก็ว่าได้อะ แบบ โหเธอมันติดอะไรขนาดนั้น คือแบบงานก็เยอะ สอบก็เยอะ โครงงานก็เยอะ เยอะแบบ คือเวลาจะให้ตัวเองนิดหน่อยก็คือไม่มีเลย หรือถ้ามีนี่ก็คือเราก็เอาไปทำสิ่งที่เราอยากทำหมดเลย แน่นอนว่าพอเราเครียดปุ๊บเนี่ยก็คือไม่มีเวลาแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hunter มา ใจเย็นๆ รู้สึกเหมือนจะเป็นอันวาไหม เห็นแวบๆ น่า น่าจะใช่นะ เออมัน มันควรจะใช่ตั้งแต่แรกแล้วสิ เอ้า ก็มีประจุไฟฟ้านี่หว่า อะไรวะเนี่ย โอเค เออ คือเปาหลอนเองทุกคนขอโทษด้วย เออ hunter ไล่เราต่อปะเนี่ย อ่ะ ล้มหนึ่งที เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว อ้าว hunter ไม่ไล่แล้ว เอ้า เราก็อุตส่าห์ลั่นไม้โธ่ โอ้ ปั่นต่อแล้วกัน โอเค เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อยากจะบอกว่าพอเรา เวลาคนเหนื่อยๆเนี่ย เวลาพอเรามีเวลาว่างใช่ไหม เราก็จะแบบว่าเอาเวลาว่างนั้นอะไปทำในสิ่งที่ตัวเองอะอยากจะทำ เช่นเปาก็จะไปเล่นเกมแบบเกนชินอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ค่อยมีเวลาเคลียร์ quest อยู่แล้วอะทีนี้พอเรามีเวลาว่างปุ๊บ เราก็เอาเวลาทั้งหมดนั้นไปทุ่มกับเกมเดียวหมดเลย ทำให้ไอเดนเนี่ยคือแตะบ้างไม่แตะบ้าง เราก็เลยมีเกลือม่วงที่ไม่พอจะแลก skin ในช่วงฮาโลวีนสมน้ำหน้าตัวเอง ยังไงก็นั่นแหละ ตอนนี้ก็ได้โอกาส comeback กลับมาแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ comeback ได้อีกสักกี่ครั้งเชียวนะคะ ซึ่งซีรีส์ใหม่รอบนี้ก็ถือว่าบอกเลยเราต้องอัดย้อนหลัง only นะฮะ เพราะตอนนี้คือกำลัง test เอ่อช่วงนี้กำลัง test เขาเรียกว่า test แบบ test ระบบนิดนึงอะไรอย่างนี้ คือเปาได้แอปอัดใหม่มา ก็เลยต้องมาลองกับอันหลังก่อน เพราะว่าเวลาอัดกับตัวเครื่องจริงๆเนี่ยคือมัน lag มาก lag แบบ lag ไปไหนฮัลโหล ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคสำหรับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ การจุกอันวาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะทุกคน แต่การปั่นสิเรื่องยากกว่า แถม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  เราไม่มีตัวปั่นอย่างลูก้าด้วยแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะฮะ แล้วก็อีกนิดนึงนะทุกคน มันอาจจะค้างนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าคือเราก็โทรศัพท์ไม่ได้แรงขนาดนั้น คือมันไม่ใช่โทรศัพท์สำหรับเล่นเกมนะ เพราะงั้นก็อาจจะแหลกนิดๆหน่อยๆนะ โอเคเอ่อจุดหมายถัดไปตรงนั้นมีเพื่อนปั่นอ่ะปั่นเสร็จแล้วด้วย งั้นเราไปเครื่องตรงสุดลูกหูลูกตานู้นกันเลยดีกว่า เพื่อนเพื่อนวิ่งไปหรือยัง น่าจะยังนะ มีทุกคนเจ็บเซี่ยวกันหมดเลย โอเค โอเค คงไม่มีปัญหาละมั้ง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ต้องบอกเลยว่าการปั่นในระหว่างที่มีอันวาไล่ทุบคนอื่นอยู่เป็นเรื่องยากมากๆเลยนะทุกคน มันมันยากจริงๆอะนะ เอ๊ะ เพื่อนไปไหนกันหมดอะมีคนรับเคราะห์อยู่ปะเนี่ย มีคนรับเคราะห์แบบว่าฮันไล่อยู่หรือเปล่าเอ่ย ตอนนี้เรากำลังปั่นอย่างสบายใจเสิร์ฟ สบายใจเสิร์ฟคืออะไร สบายใจเฉิบเอาเพื่อนมา มีอะไรเพื่อนมาวนทำไมเอ่ย อ๋อมีอะไร อ๋อ อ๋อ เออ อยากฮิว อ๋อ ลืมไปเลยว่าพี่แกฮิวเซียวได้ โอเค ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมหัวใจเราเต้น อะไร หรือว่านั่นไง ไฟแดง แรงทางโค้งเลย อะไรคือไฟแดงแรงทางโค้ง มันต้องแบบไฟแรงแดง อะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ เอ๊ะ จะเล่นมุกยังเล่นไม่ถูกเลย จะบ้า อ้าว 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 เพื่อนหลุดมาจากไหน อ่ะ ถ้าหันไปอุ้มก็สวยสิครับ ฮิวเลย คือพอดีเราก็เป็นคนหน้าด้านหน้าทนอยู่แล้วนะ ก็เรื่องปกตินะจ๊ะ ถ้าฮันเผลอเราก็พร้อมเสียบนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยสาวน้อยด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนเจ็บกันหมดเลย เหลือเราไม่เจ็บอยู่คนเดียวนะฮะ คือเจ็บ มันก็เจ็บแหละ แต่มันเจ็บเสี้ยว มันไม่ได้ถึงกับแบบตีทีเดียวล้มไง เพราะงั้นนะ เราจะไปช่วยเพื่อนกัน เรามาแล้วสาวน้อย เรามาแล้ว เออ ช่วย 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 ไปวิ่ง เอ้ย เดี๋ยว ติด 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 ใจเย็น ใจเย็น hunter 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 อย่าว่า อย่าไล่เรา แดงขนาดนี้ไล่เราปะเนี่ย ไม่ไล่เนาะ ไม่ไล่เนาะ โอเค ไม่ไล่ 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 เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ ไม่ไล่ เดี๋ยวละ ไม่ไล่ เดี๋ยวละ โอ้ โอ้ นั่นหลุมนี่นา อ้าวเพื่อนสวัสดีจ้า น้องจะอะไรจะฮิวเหรอ ไม่เราว่าอย่าดีกว่านะ เราไป เราไปช่วยฝั่งนู้นกันก่อนดีกว่า ไหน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 เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เดี๋ยวเปาฮิวเพื่อนก่อนดีกว่านะ เออ แต่ก่อนหน้านั้น เดี๋ยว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 เออ ทำไมเราเป็นคนหน้าด้านได้ขนาดนี้ เพื่อนก็อยากช่วย เครื่องก็อยากปั่น เอ้ยค้างอีกแล้วเหรอ เอาจริง อือหือ โคบไปก่อนนะ อ้าวเพื่อนลุกแล้ว เอาอะไรอ่ะ เราโคบไปก่อนนะ จังหวะนี้ก็คือโคบไปเต็มก่อน เพราะว่า เพราะว่าเวลาเพื่อนมาดึง ก็จะได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แล้วต้องโคบเก้าเก้าเอาไว้ แต่ถ้าฮันไม่อุ้มแบบนี้ก็ น่าจะต้องไปที่ไม้ไหม เราควรไปที่ไม้ปะเนี่ย โอเคไปที่ไม้ดีกว่านะทุกคน จะได้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการ move on ไปจุดอื่นนะจ๊ะ ตอนนี้มีเราล้มอยู่คนเดียว แล้วฮันก็เหมือนฮันจะห่วงเครื่องนะ เล่นฮันไม่ควรห่วงเครื่องนะทุกคน คือตีได้ก็คือตี จับนั่งได้ก็คือจับนั่งนะ เพราะว่า คือจากที่เราจะเก็บหนึ่งหรือเก็บสอง มันจะกลายเป็นว่าเราจะเก็บอะไรไม่ได้เลย เพราะงั้นก็ พยายามหาคนจับนั่งไว้ก่อนนะ อย่างน้อยก็คือให้มีคนนั่งแล้วค่อยมาไล่ก็ได้ คือมันผลัดกันนั่งได้ไง โอเค โอเค ฮิวเพื่อนก่อน ถ้างั้น ครบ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  เฮ้ย หันมาวิ่ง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  วงแตก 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 ตอนนี้ทุกคนเจ็บไม่ก็ร่วงกันไปหมดนะ โอเค ฮิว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 อ้าว อ้าว ไม่เอาอ่ะ โอเค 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 ไม่ฮิวก็ไม่ฮิว ตอนนี้จากวิเคราะห์สถานการณ์เครื่องก็น่าจะใกล้จุดและมีคนปั่นอยู่ด้วย โอเค นั้นเดี๋ยวรอหน้าประตู แต่ว่า เพราะว่าเราประตูนี้ไม่ work นะ เปาอ้อมไปฝั่งนู้นน่าจะดีกว่าแหละมั้งนะ โอเค งั้นเราอ้อมไปฝั่งนู้นกันนะคะทุกคน เผื่อว่า เผื่อว่า เผื่อว่าฮันจะแบบ อยู่ฝั่งนู้นไง คือเราจะได้เปิดประตูแล้วก็วกกลับมาช่วยเพื่อนอีกรอบนึง มันน่าจะง่ายกว่า เอาเพื่อนจุดแล้ว โอเค สวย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  งั้น โอเค เอกฉันท์ เปาจะไปเปิดประตูฝั่งนู้นกันนะจ๊ะ คือถ้าฮันจะมาฝั่งนี้เราก็ตายคนเดียวไง แต่ถ้าเกิดว่าฮันอยู่ฝั่งนู้น คือก็มีโอกาสรอดอย่างน้อยหนึ่งคน หรือไม่ก็เปาอาจจะกลับไปช่วยเพื่อนได้ เพราะตอนนี้คือยังไม่ได้ คือยัง ยังมีโอกาสตายน้อยอยู่อะนะ คือมีแค่สาวน้อยคนเดียวที่แบบว่า ชื่อแดงแล้ว เดี๋ยวทำไมเราโดนอยู่คนเดียวอะเนี่ย โอเค ฝั่งนู้นยังปลอดภัยหายห่วงกันอยู่นะ น่าจะไม่เป็นไรละมั้ง เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมหน้าอกมันม่วงๆกันนะ อ่าเลเล อย่าบอกนะว่านั่นไง มาทำไมล่ะไอ้บ้านนาละหนวลน้อง อ้อมฝั่งนู้นก็โดน อ้อมฝั่งนี้ก็โดนทำอะไรได้บ้างเนี่ย โดนแน่นอนนะ ลาก่อนเพื่อนเพื่อน เอายังเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากดย่อทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบอร์ปุ่มช่วยด้วย กดอะไรไม่โดนเลย ลาก่อนนะเพื่อนๆ ตรงนี้เธอเรื่อยช็อกแน่นอนแหวะ <laughs> ทำไมเราต้องมาตายอย่างน่าอัปยศอสูกันด้วยนะ อ้าวฮันเท เอาเพื่อน เพื่อนเดี๋ยว อ่ะ อ้าว เอาทิ้งกันนี้เลยเหรอ โอเค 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 ได้เลยเพื่อนตามนั้น โคบจะเต็มแล้ว หวังว่า hunter จะกลับมาไม่ทันนะ คือใจหนึ่งก็อยากให้เพื่อนออก ใจหนึ่งก็อยากให้เพื่อนรอ แต่ว่าออกเถอะ ถ้า ถ้ามันจะสู้ชีวิตก็ออกได้เลยจ้า ออกได้เลย ออกเลยจ้า <laughs> ขอบคุณนะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฮันมาฮันมาฮันมา ไปหาที่หลบแป๊บนึง โอเค แถวนี้ แถวนี้ กบรอยเท้า เพื่อให้ฮันหาเราไม่เจอ ไอ้ที่วิ่งมาเมื่อกี้คือไม่ได้กบเลย โอเค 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 เอ๊ะ หลุมอยู่ตรงไหนอะจำไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ เออ ตรงนี้ไม่มี ตรงกลางหรือเปล่านะ ตรง ตรงกลางเช็คก่อนแล้วกัน ถ้าไม่ใช่ก็ เซนาระ <laughs> นะจ๊ะ เอ้ย นั่นไง เจอแล้ว วู้ฮู้ ลาก่อนนะ hunter อุ้ยวุดวิดมาก เกือบไปแล้ว ฮาบุเน่ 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 <laughs> โคตรน่ากลัวเลย และเราก็จบที่ชนะออกสี่แบบเอี่ยงวะสุดๆเลยนะคะ เนี่ยทุกคนที่มาของคำว่าเข็มขัดสั้นนะ คาดไม่ถึง ก็หลังจากจบแมตช์นี้นะคะ คือเราทุกคนเนี่ยก็คือไปนั่งโม้กันฉ่ำเลยนะก็คือแบบไปนั่งคุยกันว่าเฮ้ยเกือบไปแล้ว แล้วก็ hitbox อะไรวะเนี่ย คือสาวน้อยแบบวิ่งสวนกับ hunter เหมือนเป็นเพื่อนกันอะคือเราก็คุยกันแบบสนุกมาก ทุกคนเป็นกันเองมาก ก็ถือว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ดีนะ แถมเป็นตาท้ายของ rank ในวันนั้นด้วย ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะคะเอาล่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ ใครที่ถูกใจหรือชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปพักคอก่อนแล้วนะทุกคน เอาล่ะ ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย จ้าเน